สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์เช่นเคยนะครับที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ซึ่งวันนี้เซลล์พจน์นะครับมาพร้อมกับเจ้า Leader G อัปเกรดแต่งหล่อเป็น GR Sport นะครับเหมือนรุ่นท็อปนะครับ ซึ่งราคาเนี่ย diff กันเนี่ยประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่ง คันนี้นะครับแต่งครบจบจากศูนย์นะครับ แล้วว่าหล่อแบบพรีเมียมดูดีหล่อแบบดูดีสปอร์ตนั่นเองนะครับ ดูแพง แล้วก็ถ้าอยากแต่งหล่อแบบนี้นะครับ ราคาเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีขาวมุกอยู่ที่ 1,412,000 บาทนะครับ เราบวกอุปกรณ์เข้าไป 50,000 อัปเกรดหล่อๆแบบสปอร์ตเหมือนคันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เซลล์พจน์นะครับจะพามาชมว่าคันนี้ได้อัปเกรดแต่งหล่ออะไรไปบ้าง นอกจากนี้แล้วนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับรายการ Festival นะครับ อัปเกรดแต่งหล่อ GR Sport มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ลูกค้าดาวน์ 25%ขึ้นไปนะครับ รับดอกเบี้ย 0.64%ผ่อนยาวสูงสุดถึง 84 เดือนนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.20%เท่านั้น นอกจากนี้แล้วนะครับลุ้นรับโชคครั้งที่1นะครับ รับดอกเบี้ยส่วนลดสูงสุดนะครับ มูลค่า 3,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลดดอกเบี้ย 0.15 ถึง 2%ด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมกันว่ารถคันนี้แต่งหล่ออะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ Leader G อัปเกรดแต่งหล่อเป็น GR Sport นะครับ มาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไฟแบบก้างปลา LED นะครับ ปรับระดับได้สูงสุดถึง 5 ระดับ พร้อมกับโลโก้ Fortuner ด้านหน้านะครับ แล้วก็พร้อมกับในส่วนของโลโก้แก้วนะครับทำให้ดูหล่อมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ หล่อสปอร์ตดูแพง พร้อมกับช่องลมด้านหน้าแบบ GR Sport แล้วก็โลโก้ GR ด้านหน้านะฮะ รุ่นนี้นะครับลูกค้ามีการอัปเกรดนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำให้รถเนี่ยดูเหมือนรุ่นท็อป GR Sport นั่นเองนะครับ สังเกตไฟส่องสว่างตรงนี้นะฮะ ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยดูมีมิติหล่อสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบครอบไฟตัดหมอกแบบเขี้ยวขาวนะครับ เหมือนตัว GR Sport จากโรงงานนั่นเอง ส่วนดีไซน์ด้านข้างเดี๋ยวมาชมกันครับผม อยากให้ดูฝั่งนี้มากกว่าจะได้ไม่ย้อนแสงนะครับ โอเค ด้านนี้นะครับ ล้อเดิมๆรุ่นนี้นะครับ เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ลูกค้ามีการอัปเกรดใหม่นะครับ เรียกว่า ออกแบบตามดีไซน์ความชื่นชอบของลูกค้านะครับ มาที่โชว์รูมแล้วเจอล้อแบบนี้นะครับ ก็จัดไปเลยครับผมเป็นล้อแท้คอสมิกนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับดำเงาตัดด้วยหนังสือสีแดงนะครับ ดูหล่อเท่สปอร์ตแบบผู้ดีนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับยางมิชลิน Privacy นะครับ ซึ่งเน้นขับนุ่มทางเรียบนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็บ่งบอกถึงความสปอร์ตด้วยนะครับ พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงครับผม แล้วก็ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเป็นหลังคาสีขาว เรามีการพ่นสีให้กับลูกค้านะครับ หลังคาดำไม่ได้เป็นการ wrap นะครับพ่นสีหลังคาดำพร้อมกระจกมองข้าง ซึ่งตรงนี้ร่ม รับประกันให้ 3 ปีแสนกิโล แล้วก็ลงทะเบียนในเล่มเรียบร้อยนั่นเองนะครับ พร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว เดิมๆจากโรงงานรุ่นนี้เป็นกระจก มองข้างพร้อม แบบปรับและพับเก็บธรรมดา แต่รุ่นนี้นะครับสัมพันธ์กับล็อกและปลดล็อกประตูนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราล็อกกับล็อกปลดล็อกเนี่ยมันจะพับเก็บออโต้นะครับ เดี๋ยวเซลล์ก็จะ insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งในส่วนของของแถมที่ฟรีให้ลูกค้านะครับ ชุดแต่ง GR ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ มีการอัปเกรดในส่วนของคิ้วโครเมียม ฟรีในส่วนของฟิล์มกรองแสงไฮคูเซรามิก แล้วก็ กันสาดด้านข้างนะครับ มือจับรุ่นนี้นะครับ คุณลูกค้าอัปเกรดเลือกเป็นแบบสีขาวนะครับ เหมือนตัว GR Sport จากโรงงานนั่นเอง ของแถมก็จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับสไตล์ Kevlar นะครับ ดีไซน์ห้องโดยสารนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ลูกค้า รับของแถมไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรม 6D นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างสีฟ้านะครับ ตรงนี้ช่วยให้ส่องสว่างยามค่ำคืน ขึ้นลงห้องโดยสารได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นทำให้ดูสร้างบรรยากาศในการขับขี่ หรือว่าตอนเรานั่งห้องโดยสารนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็รับของแถมในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลังของศูนย์แท้นะครับ ช่วยบันทึกเหตุการณ์ยามขับขี่ยามฉุกเฉินเนี่ยช่วยยืนยันเหตุการณ์ได้นะครับ ตรงนี้ขับแบบอุ่นใจนะครับ เครื่องเสียงก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ดีไซน์ด้านหลังครับผม ก็ติดตั้งพรม 6D ทุกที่นั่งนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย ส่วน ด้านหลังนะครับสังเกตต่อมา ไฟท้ายครับผมภูมิใจนำเสนอ ไฟท้ายแบบ sequential นั่นเองนะครับ ยิ่งเราขับขี่ตอนยามค่ำคืนนะครับ ก็จะดูโดดเด่น หล่อสปอร์ตสวยงามนะครับผมเหมือนรุ่นท็อป GR Sport นั่นเอง ซึ่งนอกจากมีการอัปเกรดในส่วนของไฟหน้าและไฟท้าย sequential อันนี้ลูกค้าจ่ายส่วนต่างเพิ่มเติมนะครับ ส่วนของแถมก็จะเป็นในส่วนชุดแต่ง GR Diffuser ด้านหลังแบบมีเขี้ยวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลังหน้า 2 หลัง 4 เป็นมาตรฐานจากโรงงาน แถมในส่วนของสคับเปตกันรอยนะครับกันรอยขีดข่วน โลโก้ตัวหนังสือสีขาวก็เป็นของแถมให้เช่นเดียวกัน พร้อมคิ้วโครเมียมและโลโก้แก้ว และก็โลโก้ GR บ่งบอกถึงรุ่น GR Sport รุ่นนี้นะครับ มีการอัปเกรดฝาท้ายฟรีให้ลูกค้าเป็นฟรีในแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับถ้าซื้อรุ่น G ตอนนี้รับรถเร็วนะครับผม แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบรอไม่นาน แล้วก็ของแถมเยอะนะครับกว่ารุ่น Leader S ไม่ต้องตกใจว่าทำไมของแถมไม่เท่ากัน เพราะรุ่นนี้จัดสรรของแถมให้เยอะกว่านั่นเอง ของแถมในส่วนต่อมาก็จะเป็น ถาดรองพลาสติกนะครับ แล้วก็พรม 6D เต็มทุกที่นั่งค้ำโช้คเดิมเราคืนให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าติดตั้งสนใจกล้อง 360 องศา เราก็คืนเครื่องเสียงเดิมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สรุปโปรจากด้านหลังเลยแล้วกันวันนี้ปกติเซลล์พจน์สรุปโปรจากด้านหน้า วันนี้เรามีด้านท้ายหล่อๆ สวยๆนะครับ ไม่ว่าสปอยเลอร์ GR แบบ 2 ชั้นตรงนี้ก็ลูกค้ามีการอัปเกรดและจ่ายเงินเพิ่มนั่นเองนะครับ อยากหล่อแบบนี้นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Sequential อัปเกรดหล่อเหมือนคันนี้นะครับล้อคอสมิกยางมิชลินหล่อดูดีแบบสปอร์ตสนใจทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นที่เบอร์ติดต่อ 0635499829 นะครับ แอดเบอร์โทรขึ้นไลน์ไอดี ช่วงนี้นะครับ รับจองตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมลุ้นรับโชค ส่วนลดตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท แล้วก็ส่วนลดดอกเบี้ย หรือส่วนลดดอกเบี้ยตั้งแต่ 0.5% ถึง 2%นะครับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ รีบทักเซลล์พจน์มาเลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์พจน์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ